ได้เวลาต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทนแล้วเหรอเนี่ย
นายจ้างที่มีลูกจ้างตั้งแต่ 1 คนขึ้นไป มีหน้าที่ยื่นแบบขึ้นทะเบียนกองทุนเงินทดแทนภายใน 30 วัน ที่สำนักงานประกันสังคม ในท้องที่ที่สถานประกอบการตั้งอยู่ แต่มีบางกิจการที่กฎหมายยกเว้นไม่ต้องจ่ายเงินสมทบเข้ากองทุนเงินทดแทน นั่นคือหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ โรงเรียนเอกชน ในส่วนที่เกี่ยวกับครูและครูใหญ่ รวมทั้งนายจ้างที่ดำเนินกิจการโดยไม่แสวงหากำไรทางเศรษฐกิจ แล้วเมื่อไหร่ที่นายจ้างต้องจ่ายเงินสมทบ ในปีแรกนายจ้างต้องจ่ายเงินสมทบภายใน 30 วัน นับตั้งแต่วันที่มีลูกจ้าง 1 คนขึ้นไป ส่วนปีต่อๆไปจ่ายภายในเดือนมกราคมของทุกปี โดยเงินสมทบที่เรียกเก็บต้นปีนั้น คิดจากจำนวนเงินค่าจ้างที่ประมาณการไว้ล่วงหน้า อาจไม่เท่ากับค่าจ้างจริงที่เกิดขึ้น ส่วนในเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปีนายจ้างต้องรายงานค่าจ้างที่จ่ายจริงของปีที่ผ่านมา หากนายจ้างไม่รายงานค่าจ้างภายในกำหนด ก็จะต้องชำระเงินเพิ่มตามกฎหมาย และเมื่อนายจ้างจ่ายเงินสมทบครบ 4 ปีติดต่อกันแล้ว ในปีที่ 5 จะนำอัตราการสูญเสียมาเปรียบเทียบเพื่อจ่ายเงินสมทบลดลงหรือเพิ่มขึ้นได้อีกด้วย นายจ้างต้องทำอย่างไร เมื่อลูกจ้างประสบอันตราย เจ็บป่วย อันเนื่องมาจากการทำงาน นายจ้างต้องนำส่งลูกจ้างเข้ารับการรักษาทันที ในสถานพยาบาลที่อยู่ในความตกลงของกองทุนเงินทดแทน โดยไม่ต้องสำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือสามารถส่งลูกจ้างไปรักษาในสถานพยาบาลใดก็ได้ทั้งภาครัฐและเอกชน แต่สำรองจ่ายค่ารักษาพยาบาล หรือเข้ารับการตรวจวินิจฉัยที่คลินิกโรคจากการทำงาน ตามรายชื่อที่อยู่ในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคม โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใด ๆ ทั้งสิ้น ลูกจ้างและนายจ้างสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับกองทุนเงินทดแทน และสิทธิประโยชน์ด้านงานประกันสังคม ได้ที่สายด่วนสำนักงานประกันสังคม 1506